Oh friend, my friend 心に咲いた花は my friend。空にかざす雲は桜色に染まりよみがえる記憶と感情、幼い頃君と歩いた道、今でも変わらず僕の胸締め付けるよ。不器用だったあの頃はどうしようもなくて思い伝えられないまま過ぎゆく時に埋もれ。 Oh friend, my friend 届きそうだけれど my friend。
ความกล้าหาญของพวกเจ้า แม้คำขอบคุณก็ยังไม่พอเพียง ถ้าจะกล่าวว่าความอยู่รอดของปราสาทจิบุเรานี้เกิดขึ้นจากความกล้าหาญของทุกคนก็ถือว่าไม่เกินเลยไป
พวกเรา มีเรื่องอยากขอร้องทุกคนอีกอย่าง ตอนนี้จิบุเราของเรา กำลังวางแผนกับอาณาจักรข้างเคียงที่เป็นมิตร เพื่อเตรียมทำสงครามขั้นเด็ดขาดกับกรันคิงดอม ผมอยากขอร้องให้ทุกคน เข้ามาร่วมกับแผนของเรา
น่าเสียดายที่กำลังทหารและอาวุธของเราไม่อาจเทียบได้กับกรันคิงดอม แต่ถ้าพวกเธอยอมช่วยเหลือเราทุกอย่างก็คงจะง่ายขึ้น
ขออภัยฝ่าบาท พวกเราเป็นนักเดินทาง ถึงเราจะมีเนเน่เป็นศัตรูเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่คิดจะเข้ากับฝ่าบาทหรอกนะเพคะ
ทำไมครับ เราเพิ่งสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าพวกเราไม่ใช่ทหารยังไงล่ะ
นั่นก็จริง
เอ้ยถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้
ว่าแต่ว่า รางวัลครั้งที่แล้ว พวกเรายังไม่ได้ดูคัมภีร์ยุคแรกเลยนะ
ถ้าเรื่องนั้นแล้วก็
ตอนแผนขอแต่งงาน
มีคนลักลอบเข้าไปเหรอ
ใช่แล้ว มีคนลอบเข้าไปในหอสมุดหลวง ระหว่างที่เรากำลังวุ่นวายกับการรบ
โดนขโมยไปเหรอ
เปล่าแต่ว่า
อะไรกันก็ยังอยู่นี่
มีบางหน้าถูกฉีกไป
ยามสองคนโดนเล่นงาน เจ็ดหน้าสุดท้าย ถูกฉีกออกจากเล่ม มันคงเอาไปด้วยแน่
เจ็ดหน้าสุดท้ายเหรอ
ลักษณะคนร้ายล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ผู้ชายที่พวกคุณจับได้ หนีออกจากคุกก่อนเกิดเหตุ หลังจากนั้นก็มีคนพบเขานอนเสียชีวิตอยู่นอกปราสาท
หมอนั่นเหรอ
ไปได้แล้ว
มันยังไงกันนะมาโร มันเป็นคนก่อเรื่องผีไม่ใช่เหรอมาโร
เอ๊ะและหรือว่าที่แท้จริงแล้วมีผีจริงๆนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ถ้าอย่างนั้นคนที่ก่อเรื่องผีหลอกก็อาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้อะนะ
ก็เป็นไปได้
คนที่ขโมยคัมภีร์ยุคแรกไปน่าจะเป็นเซรีนัส แต่ตอนหลังก็ถูกฆ่าเพื่อปิดปากอย่างนั้นสินะ
พวกเราก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น และนอกจากนี้ ก็เป็นไปได้ด้วยว่าที่พวกกลันคิงดอม โจมตีเราก็เพื่อดึงความสนใจเท่านั้น
ก็จริงนะอยู่ๆมันก็ถอยไปเฉยๆซะงั้น
งั้นกลันคิงดอมก็คือคนร้ายตัวจริงนะสิ
อะไรกันเนี่ยมาโร ไม่เข้าใจเลยมาโร ปวดหัว
ถ้างั้น
อะ
เจ็ดหน้าสุดท้ายคัมภีร์ยุคแรก ที่มันขโมยไปต้องมีความสำคัญมาก
เฉลียวใจได้ดีมากเลยนะครู
ทำไมล่ะคัมภีร์ยุคแรกน่ะ ทุกคนหาอ่านได้จากห้องสมุดทั่วไปได้อยู่แล้วนี่
Extra Seven เป็นชื่อของเจ็ดหน้าสุดท้ายที่ถูก มันขโมยไป
Extra Seven
อย่างที่จิโร่คุงพูด คัมภีร์ยุคแรก สามารถหาอ่านได้ตามห้องสมุดต่างๆอยู่แล้วเป็นฉบับก๊อปปี้ แต่ว่า ส่วนที่ไม่ได้มีอยู่ในก๊อปปี้ จะปรากฏอยู่ในต้นฉบับที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่จิบูเรา ซึ่งก็คือเจ็ดหน้าสุดท้ายที่หายไป
ต้นฉบับเหรอ หมายถึงคัมภีร์ยุคแรกฉบับจริงเหรอครับ
เจ็ดหน้าที่พูดถึงว่ากันว่ามีใครบางคนได้เขียนเพิ่มเข้าไปทีหลังนะสิ
แล้วตกลงมันเขียนว่ายังไงเหรอ
คุณคอนราดนะเคยอ่านไหมคะ
ไม่เคยมันถูกเขียนด้วยภาษาโบราณ ผมอ่านภาษานี้ไม่ออก แต่ว่า พระราชาพระองค์ก่อนรู้ว่าในนั้นได้เขียนอะไรไว้ และด้วยเหตุใดผมก็ไม่รู้ Extra Seven ถูกสั่งให้เก็บไว้ที่นี่ และห้ามนำออกไป ที่จริง เรื่องนี้มันนานมากแล้ว จนพวกเราเกือบจะลืมไปซะด้วยซ้ำ
ในคัมภีร์ยุคแรกมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงาในตำนานที่เรากำลังตามหาอยู่อย่างนั้นสินะ
นักรบแห่งแสงสว่างทั้งเจ็ด น่าจะเกี่ยวข้องกับเอ็กซ์ตร้าเซเว่นด้วยนะ
นักรบแสงสว่างเป็นผู้ใช้เงาด้วยเหรอ
เอ๊ะ โซระบอกเราว่างั้นน่ะ
อย่างนี้นี่เอง ถ้านักรบแสงสว่างใช้พลังเงาได้ มหาสงครามแห่งกาลเวลาคงไม่ใช่ตำนานแน่
มันถูกฉีกไปแล้ว เราไม่มีทางได้อ่านมันแน่ๆ เลิกคิดเรื่องนั้นดีกว่านะ
โซระต้องการอ่านถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ มันเขียนว่าอะไรกันนะ
เออฉันไม่เข้าใจเลยว่าพวกนายทุกคนคิดยังไง การปฏิเสธคำขอของฝ่าบาทไม่สมควรอย่างยิ่งนะรู้ไหม
งั้นไปแล้วนะลุง
ถ้าอย่างนั้นก็ ขอบใจที่ช่วยคุ้มครองนะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ จริงๆแล้วผมก็อยากเดินทางไปพร้อมกับทุกคน แต่ผมจะต้องอยู่ ร่วมวางแผนกับอาณาจักรต่าง
ขอให้ชนะล่ะ
ๆเอา Extra Seven กลับมาอยู่ในมือเราให้ได้นะครับ ถึงตอนนั้นเราคงได้เจอกันอีก
คุณคอนราดโชคดีนะครับ
ครั้งหน้าพวกเรามาต่อสู้ร่วมกันอีกนะ ชู
ฮะครับ
ฮะ อะไรอ่ะ มารุ
โชคดีนะเด็กๆ
ลาก่อนนะครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เธอก็อยากเป็น Knight Master ใช่ไหม
เอ๊ะ คือว่าผมแค่ ในตอนนั้น เราได้เข้าใจว่า เราอยากจะทำอะไร ใช่แล้ว เราอยาก สุดยอดเลย จะมองไปทางไหนก็มีแต่ทะเลนะ
ก็แน่อยู่แล้วก็นี่มันทะเลนี่นา
อะไรกันเจ้าหนูเพิ่งเคยเห็นทะเลหรือไง
อ๋อใช่แล้วครับ
พวกเรานำมาจากหมู่บ้านทาทาค่ะ
งั้นเหรอ งั้นก็ไม่แปลกที่ตื่นเต้นตอนเห็นทะเลนะ
ทะเลนี่ดีนะทั้งกว้างทั้งใหญ่ มีการผจญภัยมากมายรอเราอยู่ละ
คราเคนแห่งกันโอเชียน เขตคริสตัลซีของจอปีศาจแหลมเซรีนตำนานแห่งนางเงือก
และเรากำลังเดินทางไปสู่ อาณาเขตมรณะ
อาณาเขต
มรณะ
ใช่แล้วในหมู่ลูกเรืออย่างพวกเราจะเรียกกันว่าอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นเรื่องที่น่าพูดถึงในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสอย่างนี้จริงๆ
อยู่ดีๆนะท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกจนมองแทบไม่เห็นอะไรเลย
หมอกลงหนักจนเดินเรือไม่ได้ ต้องหยุดอยู่เฉยๆทำให้กระแสลมพาเรือหายไปอย่างไร้ร่องรอย
แล้วหลายวันผ่านไป ก็มีคนพบเรือลำนั้นพร้อมกับลูกเรือ
นอนตายอย่างมีปริศนา ว่ากันว่าทุกคนตายเพราะวิญญาณผีเฮี้ยนหรือเชื้อโรคร้ายแรง
แต่จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาตายเพราะฆ่ากันเองเนื่องจากโดนคำสาปจากอาณาเขตมรณะนะ
เอ้ย
เป็นไงสนุกมะ ทะเลแถวนี้อาจจะมีหมอกลงเยอะก็จริง แต่ก็ไม่สำคัญเท่าร่องน้ำตื้น ที่เขาต้องมีเรื่องเล่าอย่างนั้นก็เพราะไม่อยากให้เรือเข้ามาติดสันดอนหรือหินโสโครกต่างหากเล่า
งั้นก็เรื่องโกหกนะสิ
มันก็ไม่แน่หรอก
งงอะดิงง
เฮ้ยที่แท้ก็เรื่องล้อเล่นน่ะ
นั่นสินะเรื่องผีคำสาปมันจะมีได้ยังไงกันเล่า
มันก็ไม่แน่หรอกนะ
แล้วพูดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเจ็บนะฉันเจ็บนะ
ก็บอกแล้วไงว่าให้หยุดเดี๋ยวนี้
อุ้ยแล้วฉันไปทำอะไรเธอเล่า
ไม่ต้องทำเป็นเสแสร้งเลย
ว้า แย่แล้วมารุ
ที่แย่ฉันต่างหากล่ะ
มีอะไรเหรอ
ข้างๆทางไม้ตรงนั้นน่ะมีกกนตกอยู่นะมารุ
หา
มาได้ไงเนี่ย
เอาคืนมานะ
underwear ของฉัน
ไม่ใช่ของนายสักหน่อย
รอฉันแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยนี่เธอ
บูเก้
หวัดดีจ้า
นี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ
ก็ฉันบอกว่าจะไม่ให้หนีไง
ฉันก็บอกว่าอย่าตามมาไง
เธอเขินใช่ไหมล่ะบอกกันตรงๆเลยดีกว่านะ
ตรงขนาดนี้พอยังอ่ะ
ว่าแล้วไงฉันก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่ฟังกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
พูดและลำบากใจก็ช่างเถอะ ฉันดีใจที่สุดเลยที่ได้มาเจอกับชู
เดี๋ยวก่อนสิเธอ พอสักทีได้มะชูไม่ชอบเธอไม่เห็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมนะเหรอก็แค่เห็นก็รู้แล้วนี่นา
เห็นเหรอ
ไม่เห็นชูจะไม่ชอบเลยนี่นามาโร ท่าทางชอบมากเลยด้วย
ยังไงก็รีบปล่อยเขาซะเสียมารยาทนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อะไรเหรอ
เธอกำลังอิจฉาใช่ไหมล่ะหาเธอไม่ชอบที่ฉันกับชูเข้ากันได้ดีมากๆใช่ไหม
ไม่นะไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยนึงทำไมฉันต้องแคร์ชูด้วยเล่า
งั้นไม่มีปัญหานะ
ชู
ฮะ ครับ
ถ้าไม่ชอบก็บอกตรงๆว่าไม่ชอบสิ
ใช่แล้วมาโรฉันก็อยากจะซบคุณเป็นๆเหมือนกันน่ะ
ไม่ชอบใช่ไหม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเมื่อกี้นี้น่ะก็ถามกันจนเคลียร์แล้วไม่ใช่เหรอเธอเกี่ยวอะไรกับชูด้วยเล่า บอกมาสิว่าเธอเกี่ยวอะไรอ่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้มัน
คบกันอยู่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
งั้นก็ถอยไปซะ เธอไม่มีสิทธิ์จะมาห้ามความสัมพันธ์ของเราสองคนนะ
ว่าอย่างไงนะ
คือว่านะทั้งสองคน
นายหุบปากไปได้เลย
พวกเธอทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะ เธอเองเหรอ
งั้น เธอก็แอบขึ้นเรือมาสินะ พวกเราไม่ได้มาเที่ยวสนุกนะ เธอลงจากเรือไปให้เร็วที่สุดเลย
จะไม่รุนแรงเกินไปหน่อยเหรอ เราอยู่กลางทะเลนะ จะให้ลงจากเรือไปไหนได้เรา
ฉันก็เคยบอกแล้วไงเล่านี่เป็นการเดินทางที่อันตรายมาก คนไร้ฝีมือไปด้วยไม่ได้อะ
บูเก้ก็ใช้พลังเงาเป็นเหมือนกันนี่นา
ตอนนี้เราก็มีพวกไร้ฝีมือมากพอแล้วนะถ้าต้องเพิ่มขึ้นอีกคน ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกนะ
นายว่าใครเป็นพวกไร้ฝีมือฮะ
พูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจนี่
นายนี่มัน
หยุดเถอะ อย่าทะเลาะกันเพื่อฉันเลยนะ ถึงฉันจะสวยจะน่ารักจะเซ็กซี่ แต่ว่า ฉันก็ไม่อยากให้ทั้งสองคนมาทะเลาะกันเพื่อฉันหรอกนะ เอ้ย
เอายังไงต่อกันดีล่ะโซระ
เคยบอกไปแล้วนี่ เรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้ชูตัดสินใจก็แล้วกัน
ให้ผมมาเหรอ
แล้วตกลง นายจะเอายังไง
แน่นอน ให้ฉันไปด้วยได้ใช่ไหม
เอ๊ะ
มีคนสวยๆไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะมาโรชอบ
เอ๊ะ
จะเอายังไง
คือว่า
มาโร
อะไรเหรอมาโรมาโร
ดูตรงนั้นสิมาโร
ฮะ
หมอกนี่
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยละมาโร
อะไรกันจู่ๆก็
ไม่นะหรือว่านี่จะ แล้วเมื่อกี้
หรือว่านี่
อาณาเขตมรณะ
ทุกคน ระวังตัวด้วยนะ
ระวังตัวเหรอ ก็แค่หมอก ฮะ เป็นอะไรไหม ไม่ใช่หมอกธรรมดาแน่ ระวังนะ อย่าหายใจเข้าไป
เข้าใจแล้ว
คงไม่ไหวแล้วละมั้งมาโร
เฮ้ยคุณลุงคุณลุง เหมือนคนเมาเลย
ทุกคน ไอ้นี่มัน
โซระ
หมอกพวกนี้ น่าจะมีส่วนผสมของสารที่มีผลต่อระบบประสาทของมนุษย์นะ ทำให้เมาเหมือนกับดื่มเหล้าเข้าไปเลย
โซระ
ฮายาบาอาบาอาบาอาบาบา
มารุมาโร เอาเป็นอะไรไปมารุมาโร
มารุมาโร่
ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมมาโร
เรายุติธรรม มันคืออะไรอ่ะฮะ
อย่ายอมแพ้สิมารุมาโร่
มาโรลุยเลยมาโรไม้ตายซามีชามี
ชามีชามีบีม
หยุด หยุดนะมารุมาโร่
ดีมากเลยเซเบอร์ไทเกอร์จังยิงอีกครั้งนึงสิมาโร
เจ้าเด็กขี้เมาเอ้ยเฮ้ยจิโร่อย่างนี้เราคงต้อง
จิโร่
ฉันไม่ใช่คนเก็บกด เราไม่เก็บกดไม่เก็บกด
เฮ้ยจิโร่
เอ๊ะจิโร่ก็สู้หมอกไม่ไหวเหรอ
ลุยเลยมาโรไม้ตายชามีชามีบีมภาคสอง
ชามีชามีบีมภาคที่สอง
สุดยอดมาโรสุดยอด
ทำอะไรของแกฟ้า
เอาเลยไมโลโท
เล่นก็มันเลยมาโร
ย่า
บัตรไมโลจัง
ว้ายหยุดนะทั้งสองคน ว้าย ถ้าปล่อยให้พวกนี้อาละวาดไปเรื่อยๆเรือลำนี้ต้องจมแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ยอมอยู่แล้ว
มีแต่พวกเราแหละที่ไม่เป็นไรนะ
สงสัยพวกเราจะคอทองแดงนะ
แต่ว่าเราอาจจะทนได้ไม่นาน ลมหมุนนั่นมันอะไรกันอ่ะ
แย่แล้วล่ะเรือของเราจะต้องถูกมันดูดหายเข้าไปข้างในแน่ๆเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ครู
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปก่อนเฮ้ยโอ๊ยเฮ้ยช่วยฉันด้วยเซชู
เฮ้ย ยา Blue Dragon เป่าลมหมุนนั่นให้กระเด็นไปเลย อะไรอ่ะ รู้สึกมึนๆ เฮ้ยนี่มันแตงโมเหรอ
ชู
ครับ
ตั้งสติหน่อยสิชู
เปล่า ฉันก็มีสติอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ยใจแข็งหน่อยสิ
รู้สึกตัวดีแล้ว
เฮ้ยแล้วหน่อยสิ
อดทนหน่อยนะครู Blue Dragon จัดการลมหมุนนั่นเลย โถเล็งให้ถูกที่ดิ
ข้าจะเล็งที่ข้าชอบว่ะ
เฮ้ย Blue Dragon ก็ด้วยเหรอบ้าจริงๆ
ชู
เราเริ่มมองเห็นไม่ชัดแล้วจะต้องรีบลงมือ
ชู
ยิงอีกครั้งหนึ่งสิ Blue Dragon
หนวกหูจริงๆเลย
Blue Dragon
มาเล่นอะไรสนุกสนุกกันเถอะ
โธ่ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว
ดีละถ้างั้นเราเอง
ฮิปโปโปเคมัสมาแล้ว
มันรีบๆมาช่วยฉันหน่อยสิ
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาหรอก
ฮิปโปจังได้โอกาสแสดงฝีมือแล้วนะ
อ๋อ
ให้ทุกคนเห็นเลยว่าเราก็มีฝีมือ
อ๋อได้เต็มความสามารถเลย
ฮิปโปปองฮิปโปโปเตมัสแปลงร่างเดี๋ยวนี้
ฮิปโปแปลงร่าง หาย
ฮะพัดเหรอ
ใช้นี่พัดลมหมุนหน้าที่กระจายเลย
จริงด้วย Blue Dragon
แล้วแต่เจ้าแล้วกัน
ฉันรู้นะ
ไม่ไหวแล้ว
ยา
เอาละลุยเลยนะชู
ดีมากท้องฟ้าเริ่มใสแล้ว นี่คือตัวก่อเรื่องแล้วสิ ไปเลย Blue Dragon ย่า ไปเอ๊ะ
อะไรนะ
เกะกะสายตา โอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะนี่เราเป็นอะไรไปอ่ะ
มาเหรอ
แล้วทำไมเสากระโดงหักล่ะ
นั่นจี
เฮ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว
เราทำอะไรไปนะมาโรนึกไม่ออก
จำอะไรไม่ได้เลย
บูเก้น่ะเป็นคนช่วยพวกเราเอาไว้ละสินะใช่ไหม
ไม่ได้ไร้ฝีมือสักหน่อยนะมาโรนะ
ฉันเห็นด้วยนะ
สองคนนั้นเป็นยังไงอะมาโร
เอ้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะยังมึนๆกงๆอยู่เลย
นี่ชู รู้แล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ได้ไร้ฝีมือนะ
เธอช่วยทุกคนเอาไว้นะ
งั้นฉันขอไปด้วยคนนะ
ตอนนี้คงไม่มีใครบ่นเรื่องเธอแล้วล่ะ
งั้นเราแต่งงานกันนะ
เฮ้ยว่าไงนะ
ดีใจจังดีใจจังดีใจดีใจดีใจ
อย่านะ
ที่สุดเลยดีใจจังเลยดีใจจังเลยโชคดีที่สุดเลยแต่งงานแต่งงานเฮ้ย เดี๋ยวสิทำอะไรกันนะ
ครูคือว่าฉันไม่ได้
ทำอะไรยะ
บอกมาอีกแล้วฉัน ขอเดินก่อนแล้วนะ
อ๋ออย่ามาล้อเล่นนะ